แพทริเซีย ย้อนโมเมนต์วันแต่งงานโน้ตวิเศษ แป๊บเดียวครบรอบ 1 ปีแล้ว คุณแม่ลูกหนึ่ง นางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดโพสต์โมเมนต์ซึ้งหลังวันวิวาห์หวนกลับมาครบรอบ 1 ปีอีกครั้ง โดยสาวแพทเผยแคปชั่นสั้นๆว่า 20.12.22 #แพทโน้ต มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและให้อิโมจิรูปหัวใจเพียบ รวมไปถึงชื่นชมในความสวยหล่อของบ้านนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตระกูลที่ร่ำรวยมากๆ แต่มีสะใภ้เป็นนางเอกถึงสองสาว อย่างสาวแพทริเซียกู๊ดและสาวชมพู่อารยา ซึ่งตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้วทั้งคู่ อย่างสาวแพทริเซียมีลูกสาวหนึ่งคนอย่างน้องเอลิเซีย ส่วนคุณแม่ชมพู่อารยาก็มีลูกสาวหนึ่งคนและลูกชายสองคน อย่างพี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเอบิเกล เรียกได้ว่าทำเอาคนเป็นคุณย่าอย่างคุณย่าอุไรวรรณถึงกับยิ้ม เพราะมีหลานมากขึ้น และนอกจากนี้เองก็ยังลุ้นให้กับสาวแพทริเซียและไฮโซโน้ตมีลูกอีกสักคนสองคน จะได้มีหลานในตระกูลนี้เยอะๆ เพื่อสืบทอดตระกูล ช่วยกันดูแลธุรกิจนั่นเองค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแพทริเซียและไฮโซโน้ตด้วยนะคะ มั่นใจว่าคู่นี้ยังไงก็รักกันอย่างยาวนาน เพราะคุณสามีตามติดคุณภรรยาเสมอ และให้เกียรติคุณภรรยามากๆ คลั่งรักแบบสุดๆ แถมยังช่วยสาวแพทริเซียเลี้ยงลูกอีกด้วย แบบนี้ก็ได้ใจไปเต็มๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า